อีกหนึ่งเรื่องพี่หลิงจาก BYD
ครับสงครามราคาแรงที่สุดแห่งปีในที่สุดก็ยืนยันว่าเกิดที่ Motor Expo เลยครับ Seal ประกาศราคาใหม่ครับลดราคาเริ่มต้นเหลือเพียง 799,900 บาท Seal นะจากเดิมนะครับราคา1.3 ล้าน
เหลือ700,000
เหลือ 700,000 วันนี้ต้องพูดว่าเป็นส่วนลดประมาณ 525,000 บาท
แล้วคอมอย่าหันมาเลยหายไป500,000
แล้วเขาก็แบ่งให้ด้วยนะคุณอยากเอารถเพิ่มอีก10,000ไหมไม่เอา Home Charger
อ๋อ
ทุกคันได้รถเพิ่ม10,000ถ้าคุณไม่เอา Home Charger วันนี้ Seal ประกาศราคาใหม่นะครับรุ่น Dynamic เริ่มต้น 799,000 บาทพรีเมียม 899,000 บาทนี่ก็ลดประมาณ 550,000
Performance
สุดท้าย All Wheel Drive
999,900 บาท
ลดไป 600,000
ราคานี้เฉพาะถึง 31 ธันวานี้
ใช่ครับ
ก่อนปรับสู่ EV 3.5
ถูกต้องก็เรียกว่าแบบโหดจริงๆจริงๆนะตัว Dynamic 790,000 มันเท่ากับราคา Atto 3 เมื่อก่อนนะแล้วก็ 790,000 สามารถถูกกว่า Deepal S05 MG ตัวแรงๆยังไง S5 คือเอาจริง Seal อ่ะอาจจะไม่ถึงเกรดพรีเมียมที่ไปชนกับรุ่นใหม่ๆที่อยากเป็นพวก IM
เป็น mid high แล้วกันตัวเนี้ย
แต่ว่าเป็นแบบเป็นแบบ mid ไปถึง
นะ mid high เนาะ
high แล้ว อ่ะ แค่ไม่แบบเป็น performance ที่แบบไม่ได้ดูเป็น
โอ้
luxury เฉยๆอ่ะ
ก็ตัวขับ4 performance เหลือไม่ถึงล้านอ่ะน่าสนใจมาก
วิ่งก็ไกลระยะจริงอ่ะ 400-500 เนี่ยเหลือเฟือเขาบอกว่า Home Charger ที่เขาแถมครั้งนี้จะเป็นรุ่นชิดะนะครับ G Series 1 เครื่องปกติลูกค้า 25,000 นะ
อันนี้เพิ่มแค่เหมือน10,000เดียวอะ
ใช่แต่ถ้าคุณไม่เอาก็ได้
แมวก็ลด10,000
มีบริการติดตั้ง Home Charger ให้ฟรีด้วยซึ่งปกติค่าติดอ่ะเขาก็คิดกันนะเป็นหมื่นอันนี้ก็มีบริการติดตั้งให้ด้วยนอกจากที่เราได้รับ Home Charger นะแบตเตอรี่ก็ยังจะให้แบบ lifetime เข้ามาด้วยนะครับ
ก็เงื่อนไขก็ตามคลิปก่อนหน้านี้
ใช่ฉุกเฉินช่วยฉุกเฉินให้8ปีเลย24ชั่วโมง8ปีเลยนะปกติเขาให้กัน5ปีนะคันนี้ให้ถึง8ปีจำกัดเรื่องของการช่วยฉุกเฉินแบบล็อกรถไม่ตั้งใจด้วยนะปีละครั้ง โอ้ของแถมเพียบของแถมที่ให้นอกจากนี้นะสายพ่วงชาร์จ VTOL 6,000 กว่าบาทชุดอันนี้ Portable Charge 12,000 ให้พรม
ค่าจดทะเบียนด้วยนะ
แล้วก็ผ้ายางกรอบฟิล์มมาครบประกันภัยชั้นหนึ่งประมาณนี้นี่คือยังนอกจากราคาแล้วยังได้ของทุกอย่างประมาณนี้
สมแล้วที่เขาบอกว่า Motor Expo ปีนี้นี่ใครจะซื้อรถนี่คุ้มสุดๆแข่งกันทุกค่าย
ซึ่งจะบอกว่าราคาเนี้ยก็เป็นราคาที่จะสิ้นปีนี้เท่านั้นโดย BYD เองประกาศเลยนะราคา 3.0 กับราคา
คนละราคากัน
3.5 ใช่จะมีความแตกต่างกัน
เยอะ
โดยอย่างตัวของBYD Dolphin และ Atto 3 BYD ก็บอกเขาได้รับ subsidize จากภาครัฐอ่ะ
เงินสนับสนุน
ประมาณ 150,000 แล้วก็ถ้าขึ้นไปโครงการ 3.0 ไอ้ 3.5 ก็จะเหลือเงินสนับสนุนประมาณ 50,000
หายไป 100,000 บาท
เพราะนั้นเขาจะขึ้นราคา 100,000 บาทครับ
ก็เลยทำให้ต้องไปขึ้นราคาตัวรถ 100,000 บาท
ใช่
สำหรับ Dolphin และ Atto 3 ในปี 2026
ใช่ครับเพราะว่า BYD และ ตัว Dolphin กับ Atto 3 ต้องพูดว่าเป็นรุ่นประกอบไทยแล้ว ส่วนตัวอื่นยังเป็นรุ่นนำเข้า
เปลี่ยนราคาเหมือนกัน
โดยตอนนี้นะครับถ้าเป็น Dolphin เนาะรุ่นเริ่มต้น Standard ก็จะอยู่ที่ 449,900 Extended 569,900 แล้ว
Atto 3 รุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ 629,900 แล้วก็ Extended อยู่ที่ 699,900
ดูสิ Extended อ่ะถูกกว่าตัว Seal เริ่มต้นแสนเดียวเป็นไง
ไป Seal ดีกว่า
เป็นไงเป็นไง
โอ้เจอ Seal ราคานี้นี่
Atto เอาง่ายนะ M6 อ่ะแรงกว่าตัวท็อปตัว Extended อ่ะแรงราคาแพงกว่า Dynamic ของตัว Seal แล้วอ่ะ เพราะมันไม่มีโปรแรงเข้าไงเลยแบบหู Seal โหดจริงๆ
Seal นี่โอ้โหสุด
สุดมากๆเนาะ ในเรื่องของราคาเขาก็ขึ้นบอร์ดให้ใหม่เลยนะพอบวกขึ้นไป100,000อ่ะนอกจากนี้นะครับก็ Best Deal ราคาเนี้ยยังได้ประกันแบตเตอรี่เลย 5,000 ก็ไม่ต้องเสีย
ออกรถในงานนี้ถึงวันที่ 31 เนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มคือได้อันนี้ไปเลยติดรถไปเลย
ไม่ต้องไปตรวจแล้วด้วยเพราะว่ารถใหม่
ติดรถไปเลยที่เหลือก็ดูแลรักษากันไป
ใช่ อ่ะนี่เป็นการอัปเดตให้ฟังและกันเรื่องของ BYD ที่มีราคา Best Deal พิเศษลดโหดมากเกี่ยวกับ Seal เนาะแล้วก็
ถึงสิ้นปีนี้
ใช่แล้วก็จะขึ้นราคาให้ดูทุกรุ่นเลยละกันว่ามีราคาอะไรเท่าไหร่มั่ง
เหลือเท่าไหร่เนาะภายในสิ้นปีนี้
เนาะ ก็ถ้าเป็น Seal 5ก็ยัง699อยู่นะครับอันนี้ไม่ลดเท่าไหร่ M6 เนี่ยนะครับราคาใหม่เนี่ยที่เป็น 749,900 บาทแล้วก็ 849,000 ก็มีส่วนลดนะ
อ่าฮะ
ประมาณ 80,000 บาท
อันนี้เป็นรุ่น6ที่นั่งส่วนรุ่น7ที่นั่งก็ลด 80,000 บาทเช่นกันเหลือ 849,000
ใช่ครับสำหรับ Sealion 6 นะครับตอนนี้ก็ประกาศราคาอยู่ที่ 990,900 บาทคือมีส่วนลด 100,000 บาทจาก 1,099,000 เนาะ
อือฮึ
Dynamic เหลือ 899,000 บาทครับแล้วก็สุดท้ายคือ
899,900 บาท
Sealion 7 โดยรุ่นพรีเมียมเนี่ยมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,149,000 บาทสำหรับตัว Sealion 7 นะครับ ในงานเนี่ยประกาศราคารุ่นเริ่มต้นพรีเมียมอยู่ที่ 1,740,000 กับ
70,000
1,074,900 บาทกับ 1,174,900 บาทซึ่งเหมือนจะลดเพิ่มจากที่โปรที่เขาเคยประกาศไว้นะจากเดิม100,000เป็น
74,000
200,000 บาท
อุ้ย
เนาะแล้วก็ตัว Sealion 6 ก็เหมือนกันแหละ ลดเพิ่มจาก 10,000 บาทแสนบาทก็เป็น 200,000 นอกนั้นที่เหลือก็ตามนั้นที่เคยประกาศเอาไว้ทั้งหมดเลยเนาะ 40,000 50,000
กู้รถก็หน่ำจัด ใช้คำว่าลดกระหน่ำ
ประมาณนี้ครับก็ถือว่าเป็นการอัปเดตให้ฟังราคาดีลที่ดีที่สุดแห่งปีจาก BYD พร้อมกับวันนี้
ประกัน Lifetime แบตเตอรี่
แบต ครับ
ถึง 31 ธันวาคมนี้ครับ
นี่